สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ Fast Flexible แล้วก็ Fabulous เบียร์จบจากคณะ International Marketing Management นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะเป็น Marketing แล้วก็ Branding Team Leader ของแบรนด์ Marimekko ที่ประเทศไทยค่ะ คิดว่าที่ U Leeds อะค่ะ คือมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของคณะเกี่ยวกับ Marketing การตลาด แล้วก็พวก Business Management อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเรียนที่ U นี้ นอกเหนือจากเนี้ยก็เลยคิดว่า Leeds อะเป็นเมืองที่มีความกลิ่นอายของชนบทนิดนึง แต่ก็ยังมีความแบบซีวิไลซ์ทำให้เราแบบสามารถแบบใช้ชีวิตไปช้อปปิ้งได้เหมือนแบบเหมือนอยู่ในเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคิดว่าเป็นเมืองที่แบบไม่วุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยสภาวะแวดล้อมแล้วก็เพื่อนใหม่หรือก็ครูใหม่บรรยากาศในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังจากที่เราปรับตัวได้แล้วสักแบบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มสนุกเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางแล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะมาก ชอบการเดินขึ้นเขาค่ะ ลงเขาแล้วก็ทุกเช้าทุกเย็นเหมือนได้ออกกำลังกายดี แล้วก็อีกอย่างชอบที่ว่าเราได้ทำกับข้าวจากห้องไปกินเอง ไปนั่งกินกับเพื่อนๆทำให้แบบเราได้chit chat คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อในรั้วมหาลัยก็ยังชอบแบบบรรยากาศได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็จริงๆอะ U Leeds อะเป็น U ที่แบบเหมือนมีความทันสมัย แต่ก็ยังมีความแบบเก่าแก่ของเมืองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเลยชอบบรรยากาศในรั้วมหาลัย สำหรับน้องๆนะคะที่เหมือนเอา University of Leeds เนี่ยเป็น choice ที่อยู่ในใจแล้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าคิดถูกมากๆนะคะ อาจจะฝากเพิ่มเติมในแง่ของที่ว่าเลือกเรียนคณะเลือกเรียนเอกที่ชอบ แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์หรือว่าสามารถไปต่อยอดใน career path ของเราที่เราตั้ง goal ของเราเอาไว้ว่าเราอยากจะเป็นอะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกวิชาที่ชอบเนาะวิชาที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เราอะมีความอินกับมันแล้วก็สนุกกับมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะฝากน้องๆเพิ่มเติมในส่วนของแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือลองออกจาก comfort zone ดูไปอยู่ที่นู่นได้ใช้ชีวิตด้วยด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยลำบากด้วยตัวเองมีความสุขด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเบียร์เชื่อว่าจริงๆแบบประสบการณ์ที่นู่นอะจะเป็นประสบการณ์ที่เราไม่ได้จากที่เมืองไทยแน่นอน